โอ้ยเต็มกล้องครับบ่ได้บอกง่ายหรอกครับ หินเต็มกล้อง10-20พ่วงแล่นไก่สู้มือผมบ่เห็นเอิ้นจักคัน เป็นจังไดวะครับไอ้ไฟขาดหลอดเดียวนี่
เดี๋ยวกันนะครับผมขาดรอดเดียว
เออกระบอกแนะนำให้เปลี่ยนแล้วเนาะ <laughs> กสิมาปรับ400จังซี่กระบอกกันก็ได้ตักเตือนก็ได้ ไฟขาดซื่อๆแต่ว่ารถหินเป็นร้อยตันทางห่างบ่มีฮอดหม่องสิแล่น
เอางี้ให้เจ้าหน้าที่เขาแจ้งข้อหานะครับนะอำนาจว่ากล่าวตักเตือนเป็นของผู้บังคับบัญชา
ครับผม ผมปรึกษาครับ ผมบ่รู้ครับ
นะแจ้งข้อหาอุปกรณ์ส่วนควบก็คือไฟเบรกไฟเลี้ยวกระจกมองข้างฝั่ง
ไอ้นี่ผมถามเป็นความรู้ผมเข้าใจครับ ผมถามเป็นความรู้ครับว่ารถหินแล่นเป็นร้อยตันนี่คือบ่เห็นเอิ้นแต่คัน
อันนั้นเป็นความคิดเห็นของคุณอันนี้เขาทำตามหน้างาน
บ่อันนี้ผมปรึกษาครับ
ปรึกษารับข้อหาไปก่อน
ครับผม
แจ้งไปข้อสั่งทำภายใน7 วันนะ
กะ
อย่างอื่นก็คุณอันนั้น
ถ้าบ่ทันได้จ่ายเหรอครับพ่วงต่อทะเบียนพุ่นเหรอครับ
เออก็ไม่มีปัญหา
ครับ
คุณเป็นหน้าที่ของคุณ
ครับ
ตามกฎหมาย
เงินก็หายากนะครับ